อ่ะมาครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Plern Zone อีกเช่นเคยครับเราอยู่กันในเกม Ninja Alpha ครับเกม Ninja Naruto มือถือนะครับเวอร์ชันใหม่นะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยกัน ก็เป็นหนึ่งเกมครับที่ ผมบอกน้องทุกคนว่าจะเล่นกันยาวๆเกมนี้นะฮะก็ น่าจะสัก สามสี่ อี พี แล้วเนาะเกมนี้ ก็วันนี้นะครับเราจะ มาลุย ไอ ดี ของเรากันต่อนะครับเซิร์ฟเวอร์เก้านะฮะก็ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ตัวละคร Triple S นะฮะ อ่ะมีกิจคูณสี่สิบเท่าด้วยนะตอนนี้ใครที่ กำลังอยากจะเติมเอา อ่า point นะครับก็มาเติมได้เลยตอนนี้มันเป็นคูณสี่สิบเท่าแล้วนะฮะแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆผ่านแฟนเพจของ Ninja Alpha ด้วยนะครับที่เป็น Ninja Alpha กลุ่มพูดคุยนะก็เข้าร่วมไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ ก็มีพวกกิจกรรมให้เราเล่นมากมายมี point แจกด้วยนะตรงนี้ อ่ะโอเคอันนี้จะเป็นแพ็กสุ่มดาวนะฮะอ่าแพ็กสุ่ม ตัวละครระดับ ยู อาร์ นะครับผมตรงนี้ เอาละนะครับ อ่ะแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยอ่า นี่เลยเดี๋ยวผมจัดเลยนี่ครับ อ่ะจัดมา สามพัน นะฮะจัดไปนะฮะได้มา หนึ่งแสนแปดหมื่น point นะครับจัดมาเลย ก็สำหรับใครอ่าที่จะเติม point เนี่ยก็สามารถเข้ามาเติมผ่าน คิว อาร์ Code Payment ได้นะครับ มันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับก็เริ่มต้นจากห้าสิบบาทตอนนี้มันได้อ่า
ก็อย่างที่เห็นของมันเนาะ
สองพัน คอยเนาะอืม อย่างเคสของผมเนี่ยก็ นี่ครับ สามพัน บาทได้ หนึ่งแสนสองหมื่น คอยนะตอนนี้มันเป็นสี่สิบเลยนะครับก็วันนี้นะฮะเราจะ
ว่าก่อนอื่นเท่าเนาะ
มาทำตัวละครดาวตันกันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะฮะนั่นก็คือตัวนี้เลยที่เราได้มาจากนี่ครับ Adventure Pass ตัวนี้ Kakashi นะครับคามุอินะฮะตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยผมปั้นไว้อยู่ที่ เก้า ดาวนะฮะคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการหาเศษของตัวละครมาเนาะซึ่งมันหาได้จากการกดพาร์ทนั่นเองเมื่อวันก่อนนะผมกดพาร์ทไปแล้วนะครับเนี่ย ก็วันนั้นกดไปเท่าไหร่ ที่กดซื้อ เอ็กซ์ พี อ่ะ แปดพัน เอ้ยไม่ใช่เลยแปดร้อยแปดสิบแปด point ใช่ไหมครับก็จะปลดล็อกไปถึงเลเวลยี่สิบถูกไหมครับคราวนี้เราก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ คราวนี้ผมจะ อ่าปลดให้หมดเลยนะครับจะทำดาวตันเนาะ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณเลเวลเท่าไหร่ น่าจะเลเวลประมาณสี่ร้อยป่ะสามหรือสี่ร้อยขอดูหน่อย อ่ะเลเวลสองร้อยห้าสิบเองนะครับอ่ะเรามาซื้อ อี เอ็กซ์ พี กัน ก็กดซื้อได้เลยนะครับนี่ครับ ถ้า สองพัน เดี๋ยวเรามาบวกกันที่หลังเนาะ สองพันแปดสิบแปด เหรียญนะครับอ่ะเห็นเราบวกไปเลยจะได้เลเวลเจ็ดสิบแปดนะ จัดเลยครับ วันนี้เราจะมาทำ Adventure Pass กันนะฮะ แล้วก็ สองพันแปดสิบแปด เหมือนกันก็เป็น อ่า สี่พัน เอาสักตีไปทวนๆแล้วกัน ตอนนี้มัน สองพันหนึ่ง เนาะ ก็เป็น สี่พันสองร้อย อ่า จดไปเลยครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเหลือนิดเดียวนะ จะเต็มอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็กดไปอีกหน่อยนึง จัดไปครับ อ่า สองพันหนึ่ง คูณสามนะครับ โอเค สองพันหนึ่ง คูณสี่ จัดไปเลยครับ แล้วก็ สองพันหนึ่ง คูณห้า แล้วก็สุดท้ายมันตันตั้งแต่ หกร้อยสี่สิบแปด แล้วนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราซื้อ หนึ่งเก้าแปด ก่อนนะฮะ อ่า สุดท้าย โอเค มันเท่าไหร่เนี่ย เรื่องเท่าไหร่ละ โอ้ จะเต็มแล้วนี่ แค่ห้าเวลเองนะฮะ จัดไป อ่ะ ซื้อไป อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เรียบร้อยนะครับ ตันแล้วนะ ก็หมดไปเท่าไหร่อ่ะ สองศูนย์แปดแปด คูณห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าแปด คูณสอง รวมทั้งหมดก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดสี่ เนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็ตีไปสัก อ่า หนึ่งหนึ่งแปดร้อย ก็ได้อะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งใช้น้อยมากนะ ถ้าเราตัด อ่า แปดร้อย ออกก็คือที่เราได้มาตอนแรก หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ มันจะตีว่าเราจะใช้ point เพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เองนะครับ ซึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย มันคิดเป็นเงินแค่ สามร้อย บาทเองนะครับ เนี่ยคุณกด Adventure Pass ได้จบแล้วนะครับ สามร้อย บาทมาได้ประมาณ หมื่นสองพัน นะ เนี่ยเมื่อกี้เราเสียไปแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เองนะครับ เราก็กดรับของเลย นี่ครับ นี่คือของเราจะได้ นี่ครับ ได้เศษกากาชิมา หมื่นหนึ่ง นะครับ ได้ทองมาเกือบร้อยล้านอ่ะนะครับ ดูดิ แล้วก็ได้ตัวเพชรทองอีกหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอัปเกรดอีกเพียบเลยอ่ะ โคตรเยอะอ่ะ ดูดิ นี่คือของที่ที่เราได้นะครับ โอ้โห โคตรแจ่มเลย ผมบอกแค่นี้เลย เนี่ย ดูดิ โอ้โห หนึ่งหมื่นอ่ะ คิดดูแล้วกัน เนี่ย ได้ตัวเศษคาคีหนึ่งหมื่นเนาะ ได้เหรียญทองแดง เจ็ดสิบแปด ล้าน ก็ตีเป็นเงินแหละ ส่วนนี้เป็นเหมือนเพชรเนาะ หนึ่งหมื่น แล้วก็ได้แท่งคริสตัลพรสวรรค์อีก หนึ่งร้อยห้า แล้วก็เศษอัพ เอส เอส นะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เศษอัพ Triple S อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เหรียญฝึกระดับสูงนะครับ เอาไว้อัพค่า อี วี เนาะ แล้วก็คริสตัลอัพดาวนะครับ แล้วก็ดาวกระจายกุญแจทองเอาไว้สุ่มกาชา แล้วก็นี่กาชาแบบปกติอีก สี่สิบ นะครับ แล้วก็มีเหรียญฝึกฝนแบบปกตินะครับ แล้วก็นี่เลยเหรียญฝึกธรรมดา แล้วก็มี อ่าราเมง อิจิรากุนะครับ เพิ่ม stamina อีก หนึ่งร้อย ก็เท่ากับว่าได้ stamina อีก สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ ดาโลมาอีกนะครับ อ่า ดูดิ มีหลายสีเลย โคตรดีนะครับ คือแบบอย่างคุ้มอ่ะ ผมบอกแค่นี้เลยนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน coin เองนะครับ คือเราไม่รวม แปดร้อยแปดสิบแปด นะ เพราะเราได้ฟรี คือตอนคนที่สมัคร ไอ ดี อ่ะจะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน point ใช่ไหมครับ ผมก็กดไปแล้วเมื่อ อี พี ที่หนึ่ง กดให้ดูแล้วเนาะ แปดร้อยแปดสิบแปด ก็ปลดล็อกมาถึงเลเวล ยี่สิบ ถูกไหมครับ วันนี้ใช้อีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เองนะครับ โคตรคุ้มอ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็เข้าแบบว่าเติม เงินจริงประมาณ สามร้อย บาทเองนะครับ ตอนนี้มันเป็นคูณ สี่สิบ เท่าไง เออ ถ้าเกิด โอ้โห นี่คือสุดยอดนะ ผมบอกกันเลย อ่ะ โอเค ก็ตามที่ อธิบายไป ตอนนี้ วี พี ก็กระโดดขึ้นมาเป็น วี พี แปด นะครับ ใช้ไปแค่หมื่นเอง หมื่นหนึ่งเองนะครับ ไม่ได้เยอะเลย เรามาทำคากาชิดาวตันกันไหมล่ะ โหดมากก็ขอดูหน่อยดาวตัน นี่ไง มันสามารถทำได้เลยนะเนี่ย โหดมากนะครับ อ่า เราก็ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ เอามันออกมานะครับ ดูดิ กดไปเรื่อย มันเยอะมากอะ <laughs> จะทำกี่ตัว ไล่ทำไปดิ โคตรเยอะ จะได้มาทั้งหมดกี่ตัวนะ อ่า ได้มาหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับ คิดว่าทำตันไหม ผมว่าตันอยู่นะ ตอนนี้มันดาวตันเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ โอ้ มันทำได้สบายๆเลยเนี่ย โหดๆเลยตัวนี้ สามร้อยบาทอะ ได้คากาชิดาวตันครับ โหดเกินนะครับ อัพแหลกๆไปเลยนะครับ คือคุณจะอัพตอนนี้นะครับ หรือจะเล่นไปเรื่อยแล้วค่อยอัพก็ได้นะครับ แต่ที่แน่คือจะบอกว่าเศษที่ได้มาจาก Adventure Pass คือได้ดาวตันแน่นอนครับ โหดมากนะผมบอกกันเลย อย่างเงี้ยเราดันไปเลย นี่ครับ สบายๆนะครับ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ไล่ไปเรื่อยนะตรงนี้ คือผมจะบอกทุกคนว่า อ่า ตัวที่เป็นเป็นข้าวถ้วยครับที่ เนี่ยไอตัวที่เราใช้ในการอัพ stamina ที่มันแจกเราตั้งแต่ต้นเกมเล่นมาเรื่อยเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครเราอยู่ที่ประมาณวันแรกเนี่ยนะครับ ประมาณเลเวลห้าสิบได้นะครับ วันแรกเลยนะ ของทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เรามัน อันนี้ไม่ใช่ในเคสที่แบบว่าเรากดซื้อนะครับ ก็คือเป็นในตัวถ้วยอาหารนะครับ ที่มันให้เราอะนะครับ ที่เป็นตัวราเมงอะ คือมันให้เราประมาณ สามารถดันเลเวลได้ถึงประมาณห้าสิบเลยวันแรกนะ แต่เนี่ยคือผมเล่นมาสองวันสามวัน ก็คือผมเล่นมาแล้วยี่สิบเลเวลไม่ได้รีบไง ถ้าเกิดว่าใครรีบแบบดันเลเวลแบบว่าอยากติด top เซิร์ฟไวๆเนี่ยก็จัดได้เลยเลเวลถึงเลเวลห้าสิบ นะครับผมประมาณนี้เนาะ อ่ะก็แน่นอน เดี๋ยวเรามีที่ทำดาวตันกัน นี่ครับ อย่าง top เซิร์ฟผมนี่ปาไปเลเวลเจ็ดสิบกว่าแล้วนะฮะ อ่ะก็ ทำดาวตันนะครับ คากาชิเนี่ยอัดเลย สี่สิบหกตอนนี้ คือตอนนี้ stamina เราหมดนะครับ ของผมหมดเกลี้ยงเลยนะ แบบไม่เหลือเลยครับ แต่ว่าผมจะลองทำดาวตันดู ก็ไล่ทำไปเรื่อย ตอนนี้มีผมมีตัวละครได้หกตัวนะครับ ทำไปเรื่อย คือมันทำได้เรื่อยๆครับ ไล่ทำไป ปึ้ง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ มันยี่สิบสี่ดาวเองนะครับ ไม่ได้เยอะนะ เราก็ต้องเรียกมันออกมาครับ หลายๆตัว เรียกได้เยอะ มันน่าจะมีวิธีกดแบบว่าเรียกเยอะๆนะครับ แบบว่าสามารถเอาออกมาได้หลายๆตัว เนี่ยตอนนี้กี่ดาวแล้ว ตอนนี้สิบสามดาวแล้วนะครับ โอ้พลังเยอะแล้ว เยอะที่สุดในกลุ่มอ่ะตอนเนี้ย อ่ะ อันนี้ตัวที่เจ็ดนะ เมื่อกี้ไปย่อยมา สิบดาวใช้เจ็ดตัวเนาะ เมื่อกี้สิบสี่ดาวนะ อ่ะ ต่อเลยครับ เดี๋ยวผมย่อยก่อน เจ็ดตัวเหมือนเดิมมั้ยล่ะ สบายสบายนะครับ โอ้โห ดาวตันทำได้แน่นอน เพราะว่า confirm จาก Adventure Pass แล้วนะฮะ อันนี้เป็นดาวถัดไปครับ ปึ๊บ โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบหกดาวแล้ว ตัดมาครับ สิบเจ็ดดาว จัดไปเรื่อยๆครับ มาครับ ต่อเลย สิบแปดดาวใช่ไหม ใกล้แล้วนี่ มันถึง มันแค่ยี่สิบสี่ใช่ป่ะ อีกแค่หกดาวเอง นิดเดียว มาครับ ต่อเลย ย่อยเสร็จแล้วก็ยัดเลยครับ โอ้โห สิบเก้าดาวแล้วเว้ย มาครับ ต่อเลย ยี่สิบดาว โอเค มา ไปโผล่ตอนท้ายเลย เนี่ยผมเหลือ stamina อยู่แค่นิดเดียวนะครับ เมื่อกี้ไปเปิด ที่กระเป๋ามา ก็อย่างที่ผมบอกคือวันแรกมันจะจบที่ประมาณเลเวลห้าสิบนะครับ เต็มที่ละ ไม่น่าจะเกินกว่านี้ เพราะว่าของมันไม่มีละ ผมก็ใช้วิธีกวาดล้างไปก่อน อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับ จบที่ประมาณห้าสิบ ผมว่ากำลังดีนะห้าสิบเนี่ย มันก็ปั้นเนี่ยห้าสิบพอดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดันพลังตัวละครกันก่อน คืออาศัยดันเวลก่อนเลยอันดับแรกเนี่ย ห้าสิบก็ เอ้ย หมดแล้วเหรอ <laughs> พี่เกลี้ยงแล้วนะครับ อ่ะยัดเข้าไปหมดแล้วนะไม่เหลือนะ อ่ะโอเคที่เหลือมันก็ อีกดาวหนึ่งก็ใช้ในส่วนของพวกเศษ เศษที่มันเศษอัพดาวเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาจากในเกมมามันเหลือแค่หนึ่งดาวนะครับแต่ว่ามันหาได้นะครับมันหาจาก ในเกมได้เวลาเราใช้ คอยสะสมเนี่ยเราก็ มารับได้มาแลกได้นี่ไง ก็ใช้เศษพวกนี้มาแลกต่ออีกรอบหนึ่ง นะก็ถือว่าได้อยู่นะครับ พอได้พอได้ พลังตอนนี้ขึ้นมาเกือบสองแสนแล้วนะครับ อัพแค่ทากาชิคามุอิแค่ตัวเดียวนะ รับของในกระเป๋ากันเถอะ นี่ไงมีของอีกเพียบไปหมดนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวกดแมวนำโชคก่อน อ่ารอบนี้ได้มาเพิ่มนะครับ อันนี้ อันนี้มันรับฟรีนี่ ใช่ปะรับฟรี พลังประมาณสองแสนนะอัพดาว ขึ้นมาแสนหนึ่งอะอัพดาวถือว่าใช้ได้นะครับ ก็น่าจะเก่งขึ้นนะ ถ้าไม่เก่งขึ้นคงไม่อัพนี่ เนี่ยได้ของมาระดับหนึ่งนะครับ อ่ะพอเมื่อกี้เราใช้จ่ายไปแล้วก็อย่าลืมมารับของด้วยนะครับ รับให้หมดเลยนะ อันนี้หนึ่งเก้าแปดเหรอ อ๋อต้องซื้อปุ๊บถึงจะได้ใช่ไหมเนี่ยพวกเศษพวกนี้มันคือมันได้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเราขาดเศษนิดนึงเราก็มาซื้อแล้วก็รับไปได้นะฮะตรงนี้ อ่าโอเค บัตรดงบัตรเดืองอย่าลืมนะฮะเนี่ยไอ้พวกเศษสีแดงเนี่ยขาดเหลือแค่ไหนก็จัดไป นะครับตรงนี้ แล้วก็ กิจเปิดเซิร์ฟก็อย่าลืมมารับนะฮะ อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น ตัวเทรุมินะฮะที่เราได้ฟรีมาวันแรกเลย อันนี้ก็อัพดาวได้เกือบตันเหมือนกันอะนะครับ รับให้หมดครับโอ้โหผมบอกกันเลยว่า ระดับท็อปอะบอกแค่นี้เลย ของแรสุดๆนะฮะ อันนี้ก็อัพดาวได้เยอะ ผมว่า โอเค รับไปหมดเลยนะ คือเหรียญเยอะมากนะผมบอกกันเลยว่าเหรียญเยอะมาก นี่จะซื้ออีกได้เยอะมากเลยตรงนี้ อ่ะแอบดูเทโรมิหน่อยนึงนะครับพอที่จะ ก็พอจะดันได้เนี่ยมีอยู่ห้าร้อยกว่า อ่ะดันเทโรมิบ้างครับ ตีคู่กันมาตอนแรกตอนแรกที่ผมเล่นวันสองวันแรกนี่ก็เทโรมินี่พลังเยอะสุดเลยแต่พอเนี่ยวันนี้ที่เรากดพาร์ทเนี่ยคือเห็นได้ชัดเลยว่า อากาชิโหดโหดกว่าเยอะนะฮะ อ่ะไปประมาณนี้ อ่ะก็คร่าวๆนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะฮะก็สรุปเลยแล้วกัน อ่า ถ้าจะปลด Adventure Pass เนี่ยนะครับ หรือสมบัติลับตรงเนี้ยอาจจะให้ดูก่อน นี่เนี่ยตรงนี้ครับ Pass มันเนาะ จะใช้อ่า point ทั้งหมดประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งไม่เกินหมื่นสองรวมกับที่เราแจกมาตอนแรก หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ ก็คิดเงินจริงก็ประมาณ สามร้อย นะฮะ ได้คาชี้ดาวตันนะฮะ โหดจัดแล้วของอีกเพียบเลยดูเดเพชรประมาณเกือบ ห้าหมื่นอะ ทองอีกสองร้อยล้านนะฮะ แล้วก็ของอื่นอีกมากมายนะครับ ก่อนจากกันโอเค รบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า